Frost ที่ว่าใช้แผง control นะครับ ตัวนี้ก็ เอามาจากบ้านลูกค้า ลูกค้าบอกว่าอาการ คือข้างบน เย็นนิดเดียวข้างล่างไม่เย็นเลย ก็คือน่าจะเกิดจากการที่ว่าระบบละลายน้ำแข็งเสียแล้วก็ลูกค้าก็ให้ช่าง ที่ไหนไม่รู้มาทำให้มาซ่อมให้ก็ช่างก็มาทำที่บ้านเขาเลย ซ่อมที่บ้านเขาเลยก็มีมีมีการทำการล้างน้ำแข็งในช่องฟิตอืมแล้วก็เก็บตังค์ห้าร้อยบาทแล้วก็กลับบ้าน แล้วก็ใช้ได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์อ่าก็มีอาการเดิมอีก นะหลังจากล้างแล้วมันก็ใช้ได้ เสียไปห้าร้อยบาทให้ช่างมาล้างอืม ช่างก็ไม่ซ่อมใช้วิธีล้างอย่างเดียวล้างน้ำแข็งแล้วก็บอกว่าโอเคเรียบร้อยอ่าเก็บตังค์ไปห้าร้อยบาท แต่ผลจากการทำมันนั้นก็ผ่านมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์มันก็มีอาการเดิมก็คือข้างบนเย็นน้อยข้างล่างไม่เย็นเลยนะ อ่าทีนี้เราก็ได้รับแจ้งจากลูกค้า ให้ไปตรวจสอบแล้วก็ไปเช็คเบื้องต้นแล้วก็ลงกลับมาร้านเลยเพราะว่าเราต้องมาทำงานที่ร้านด้วย อ่า ทีนี้เราจะมารีวิวให้ดูว่าการเช็ค ตู้เย็นระบบ No Frost ที่ใช้แผง control เนี่ยยี่ห้อซัมซุงเนี่ย เราจะต้องทำยังไง นะอ่าเบื้องต้นอ่ามา เบื้องต้นเราก็ใช้คลิปแอม จับ ที่ main เลย คือการที่เราใช้คลิปแอมจับที่ main เนี่ยเราจะได้ดูว่า ขณะที่เราเสียบปลั๊กปุ๊บเนี่ย เขาจะมีกระแสเริ่มต้น ของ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 ตู้เนี้ยคือมันจะเป็นกระแสที่บอกว่าฮีเตอร์ทำงาน คือแผงเขาจะเช็คตัวเองก่อนว่า ภายในตู้เขาน่ะมีอะไรมั่งเขาจะตรวจสอบหมด อย่างตู้เนี้ย พอเราเสียบปลั๊กปุ๊บเนี่ยเขาจะมีกระแสอ้างอิงให้เราเห็นเลยว่าฮีเตอร์เขาทำงานจะมีกระแสให้เราเห็นหลังจากนั้นมันก็จะ ตัดไปแล้วก็ กระแสของคอมเพรสเซอร์ก็จะ ขึ้นมาแทนที่ก็คือคอมทำงานอ่ะมาดูกันว่ามันจะจริงอย่างที่เรา คิดไหม อ่าดูนะครับอ่าเสียบปลั๊ก อ่าขึ้นมาที่ ศูนย์จุดหก นะครับ อ่าแล้วก็ตัดไป อ่าแล้วก็คอมทำงานต่อเลยครับ อ่าเห็นไหมครับมันบอกเราได้ว่าที่เราจับกระแสตรงนี้มันบอกเราได้ว่า หนึ่ง คือฮีตเตอร์เขาไม่ขาดสอง thermo fuse เขาไม่ขาด อ่าแล้วก็แผง control ตัวเนี้ย นะครับแผง control ตัวเนี้ย อ่าใช้ได้ดี สามารถสั่งงานให้ฮีเตอร์ทำงานได้นะ รีเลย์ควบคุมฮีเตอร์ ก็ปกติสามารถ ต่อให้ฮีเตอร์ทำงานได้ คำสั่งจากแผงมาให้รีเลย์ทำงาน อ่ารีเลย์ก็สั่งงานมาที่ฮีเตอร์อ่ากินกระแสประมาณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก อ่ามันบอกเราได้ว่าตู้เนี้ยระบบละลายน้ำแข็งเนี่ย เรื่องแผง control เรื่องฮีเตอร์ไม่ขาดอ่าเรื่อง thermofuse ไม่ขาดนะตัดไป คือมันอยู่ในสภาพที่ว่าโอเคก็เหลืออย่างเดียวที่ว่ามันจะมีปัญหาก็คือชุด เซ็นเซอร์ซึ่งก็จะเป็นเซ็นเซอร์พวกอ่า thermistor defrost อ่าเซนเซอร์ defrost หรือว่าเราเราเรียกว่าเซนเซอร์ defrost นะตัวนี้ ตัวนี้น่าจะมีปัญหา ตัวนี้น่าจะจบถ้าเราเปลี่ยนเซ็นเซอร์เข้าไปนะ แต่ตัวนี้ก็ผ่านการซ่อมมาละก็ผ่านการทำระบบน้ำยามา ต่อวาล์ว ทำระบบน้ำยาเปลี่ยน dryer เป็น dryer แบบตู้แช่ด้วยซ้ำใช้ flare น่าจะเป็นฝีมือของช่างแอร์นะตัวนี้ ไม่ใช่ช่างซ่อมตู้เย็นตู้แช่ เป็นช่างแอร์เลยหรือว่าช่างซ่อมตู้แช่มาซ่อมตู้เย็นประมาณนั้นนะ เพราะว่าไม่ได้เชื่อมเลยใช้แบบ flare ใช้ dryer super ตัวใหญ่เกิน อ่า นะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากตัวนี้เราก็เหมา อ่าเหมาซ่อมเลยตัวนี้ อาการคือระบบละลายน้ำแข็งไม่ทำงานสิ่งที่น่าจะมีปัญหาก็มีอย่างเดียวแหละคิดว่า thermistor defrost เสียนะ ซึ่งวิธีการเช็คแบบเนี้ยมันจะบอกให้เราได้ว่าอ่าฮีเตอร์ปกติ แผงปกติอ้างอิงจากการดูกระแสนะ ดูกระแสที่ คลิปแอมนะ ยี่ห้อซัมซุงยี่ห้อ แอล จี ถ้าเป็นระบบ No Frost ที่ว่าใช้แผง control ก็เนี่ย เหมือนกัน เราต้องมีคลิปแอมจับ มันจะวิเคราะห์ได้ง่ายนะ ไม่ใช่มาถามว่า เซนเซอร์ defrost อ่าค่าความต้านทานเท่าไหร่อย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่นะ มันไม่ถูกวิธีมันข้ามขั้นตอนมันจะต้องรู้ว่ามันคืออาการอะไรก่อน ปัญหาของมันคืออะไรก่อน ส่วนค่าความต้านทานของมันอ่ะมันก็ไม่ยากในตู้มันมีค่าเท่าไหร่แล้วก็ก็เท่านั้นแหละ ของเก่ามันมีค่าความต้านทานเท่าไหร่ส่วนมากมันมันจะไม่เสียแบบว่าวัดไม่ขึ้นมันก็ค่าความต้านทานก็มีเท่าเดิม อ่าเท่ากับของเดิมมาแหละอย่างตัวเนี้ยมัน สี่ เค อ่าออกมามันก็วัดได้ สี่ เค แต่นี้ความคลาดเคลื่อนของมันน่ะการจับอุณหภูมิการลดค่าความต้านทานของมันน่ะมันจะมีขึ้นมีลงมันอาจจะผิดพลาดไปนะ ตัวนี้คือหมายถึงว่าเซ็นเซอร์มันน่ะปัญหาของมันจะเป็นอย่างนั้น ถ้าเราอยากรู้ว่าค่าความต้านทานมันเท่าไหร่เราก็เอาของเก่ามันมาวัดอืมเราก็จะรู้ได้ว่ามันเท่านั้นเท่านี้ณอุณหภูมิปกติเราก็ออกมาแล้วก็มาวัดอุณหภูมิปกติมันก็จะได้ค่าของมันเลยนะ จากการถามว่ามันค่าเท่าไหร่เนี่ยจริงๆแล้วส่วนมากมันเสียมันไม่เสียลักษณะแบบว่า ค่าความต้านทานมันมันมันวัดไม่ขึ้นถ้ามันเสียก็คือมันจะวัดเป็นโอห์มเลยไม่มีเป็นเคโอห์มส่วนมากนะหรือวัดไม่ขึ้นเลย นะ ส่วนมากถ้าอยากจะรู้ว่าค่าเซนเซอร์มันเท่าไหร่เราก็วัดตัวเดิมมันนั่นแหละ ถ้ามีปัญหาเรื่องระบบละลายน้ำแข็งถ้าเราดูว่าแผงไม่เสียฮีเตอร์ไม่ขาด thermofuse ไม่ขาดจากการดู การเสียบปลั๊กครั้งแรก มันจะอ้างอิงให้เราเห็นมันมีกระแสของฮีเตอร์ทำงานก่อนมันก็แปลได้ว่า แผงทำงานปกติอ่า ฮีเตอร์ปกติ thermofuse ปกตินะ แต่สิ่งที่น่าจะผิดปกติก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเซนเซอร์ เซนเซอร์ defrost นะอ่ะตัวนี้แหละอืม อ่ะจบไลฟ์ รีวิวหวังคงจะเข้าใจ นะมันก็จะมียี่ห้อซัมซุงกับ แอล จี อ่ะที่ว่าผมเจอประจำ วิธีการเช็คนะครับ ตัวนี้